เลยข่าวดีของมาดามแป้งออกมาขอบคุณแฟนๆทีมชาติไทยก็คือ
โอ้โห บัตรหมดแล้ว
ตั๋วหมดเป็นที่เรียบร้อยครับเปิดปุ๊บหมดปั๊บต้องมาลุ้นว่า
แล้วก็
ครับ
ให้ทีมชาติจีนไปแพ้
ครับ
เกาหลี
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 3-0 หรือ 2-0 ก็ได้
2-0 ก็ได้
แต่ผมมองว่าเกาหลีก็น่าจะชนะได้
ครับ
แต่ก็ขอเราให้ไปลุ้นให้เกาหลีชนะสัก 1-0 2-0 ก็ได้แต่เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวทำกันเอง
และเราก็ทำให้เต็มที่ ทำเต็มที่
ครับ
เดี๋ยวทีมชาติไทยทำกันเองก็ต้องบอกว่า
นะครับ
คนที่ต้องสมควรลงมาเรียกความมั่นใจก็น่าจะเป็นเจ้าแบงค์แหละแต่ผมเชื่อว่าคำพูดแค่นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของน้องหรอกเพราะว่าน้องมันผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ถูกต้องไม่พูดไม่ได้เลย
ที่ ใช่ครับผมนั่นก็คือ
ช้างศึกของเราพรุ่ง
อ๋อ
พรุ่งนี้
นี้ครับ
แข่งพรุ่งนี้ด้วยโอ้โหประเด็นร้อนเลยคือทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องมาลุ้นว่า
ครับ
ให้ทีมชาติจีนไปแพ้
ครับ
เกาหลี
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 3-0 หรือ 2-0 ก็ได้
2-0 ก็ได้
ถ้าจีนแพ้เกาหลี 3-0 ไทยชนะสิงคโปร์แค่ 2-0 ไทยก็เข้ารอบแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปคิดว่าให้จีนไปแพ้เกาหลีเราไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ
ครับ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ยิงให้เยอะที่สุด
ต้อง
ใช่
แล้วพรุ่งนี้เล่นบ้านเราไหม
แล้วเล่นในบ้านด้วยและอีกอย่างหนึ่งเลยข่าวดีของมาดามแป้งออกมาขอบคุณแฟนๆทีมชาติไทยก็คือ
เล่นในบ้านเราด้วย โอ้โห บัตรหมดแล้ว
ตั๋วหมดเป็นที่เรียบร้อยครับเปิดปุ๊บหมดปั๊บ
แล้วก็ ข่าวสดๆเลยพายุเข้าพรุ่งนี้
ครับ
ฮะ
พายุเข้าจริง
จริงปะเนี่ย
ไอ้ราชมังมีหลังคาปิดปะ
ฝน
มีครับมี
ฝนน่ะ60-40
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปปักตะไคร้ให้หน้าสนามศุภ
ฝนเราช่วงที่ฝนจะตก โอ้ยจบแล้วพายุเข้าถ้าไปโอปัก
พายุเลย
หน้าสนามศุภ
ตะไคร้
ไปปักหน้าสนามศุภเลยนะ
พายุถล่มแน่แล้วถ้าไปโอปักตะไคร้อ่ะ
นะครับเรามาดูรายชื่อบอลไทยนิดนึงน้องแจ็ค
ใช่แผนของอิชิอิก็แผนเดิมครับ
ครับ
4-2-3-1 สไตล์แผนเก่งของยุโรปเลยของ
ครับ
อิชิอิเนาะ
จะ
ก็
ครับ
ใช้ชนะทิพย์ไหม
ถือว่าอยู่ในแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคนที่ฟอร์มดีจากเกมที่แล้วอย่างสุภโชคสารชาติ
ครับ
ครับผม
คือแบกแนวรุกแบกชิบหายแล้วก็มีความเป็นผู้นำมากขึ้นหลังจากที่ไปอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรมันจะมีภาพหนึ่งที่หลุดมาเวลาเรียกเพื่อน
ครับผม
มารวมกัน สุภโชคไม่เคยชี้นิ้วสั่งใครเลยแล้ววันนั้นเราได้เห็นสุภโชคสั่งเพื่อนนู่นนี่นั่นเวลาขยับแล้วอีกหนึ่งคนเลยที่ขาดไม่ได้โกอุ้ม
ครับ อืม ครับ
เวลาโกอุ้ม กระแทกบอลให้กับสุภโชคเนี่ยคือจะกระแทกแบบสุดแรงเลยแต่ถ้ากระแทกให้คนอื่นจะกระแทกเบาๆขาดเกินแต่ว่าในระดับเจลีกเขารู้กัน
ครับ ครับ
เขารู้กันว่าเร็วทัน
ใช่
ใช่เขารู้จัก speed บอลใช่
คือแบบโอ้ช่วยได้เยอะเลยนะ
speed บอลมันทันกันวันนี้คาดการณ์ที่จะได้ลงสนามพรุ่งนี้นะก็ไปลุ้นอาการบาดเจ็บของปฏิวัติคำไหม
ครับผู้รักษาประตูเนาะ
ว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่ถ้าหายได้ลงแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครดีเท่าเขาแล้ว
ครับ
แล้วก็เสียงค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรถาโถมมาเยอะเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
สำหรับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนาะแต่ก็ป้องกันไว้ก่อนอะสำหรับเกมก่อนอะเนาะ
ใช่ ส่วน ใช่แล้วก็จะเป็นแผง back four จะเป็นทางฝั่งแบ็คขวาจะเป็นสันติภาพจันงอม
ครับ อ่าฮะ
ครับ
คู่เซนเตอร์จะเป็นกฤษดากาแมนจับคู่กับสุพรรณทองสงเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ไม่ใช่พรรษาเหมวิบูลย์นะผมเห็นไปในหลายเพจอะไปด่าพรรษาหลังรั่วหลังรั่วบ้าอะไรพรรษานอนรักษาตัวเองที่บ้าน
พรรษานอนรักษาตัวอยู่
ยังเจ็บอยู่เลย
นั่นมันสุพรรณทองสงเวนมึงศึกษาด้วย
ครับ
หยอกหยอกแล้วก็แบ็กซ้ายก็คนดีคนเดิมครับโกอุ้ม
โกอุ้ม
แดนกลาง2คนจะเป็นสารัตอยู่เย็นจับคู่กับวีระเทพป้อมพันธ์
ครับ
แนวลุก3ตัวบนรู้สึกว่าจะมีเปลี่ยนเล็กน้อยรู้สึกว่าเป็นเซตนี้น่าจะดีเลย
สามตัวบนนี่ออกอะไรอ่ะ
แล้วจะเป็น3ตัวบน2 3 9ทุยแล้วก็จะเป็นเจริญศักดิ์แล้วก็จะเป็นชนาธิปสงกสินแล้วก็สุภ
ครับ
ครับ
โชคสารชาติหน้า
อืม
นะครับ
เป้าจะใช้เป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ควรจะต้องใช้แล้ว
ทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องเกมก่อนไม่ใช้ชนาธิปสงกสินแล้วก็
เกมก่อน
ธีรศิลป์แดงดา
ธีรศิลป์
ถ้าธีรศิลป์กับชนาทิพย์ลงแล้วมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ถูกต้อง
สิ่งที่มันจะเสียหายไปคือ
ทั้งทีมนะ
เกมต่อไปไง
เกม
ตัวเกมต่อ
เกมที่
ต่อไปเ
ไปที่
สอง
กมนี้แหละ
เราควรจะต้องชนะ
ใช่
เกมนี้แหละจริงๆแล้วคือ
เยอะ
ใช่
ความหวังของเกมก่อนเนี่ย
ใช่เกมก่อนของแค่ไม่แพ้เรามีโอกาสเข้ารอบ
เรา ไม่แพ้ถูกต้อง
ๆอืม
แล้วแฟนบอลน่ะไม่ได้รู้ว่าทีมชาติจีนน่ะบวกแค่หนึ่งลูกเอง ทุกคนมองว่าทีมชาติจีนบวก 4-5 ลูกมันบวกแค่ลูกเดียว
ครับ
ลูกเดียวลูกเดียว
อืม
แล้วตอนนี้แต้มมันไล่ๆกันนะพี่มันมีโอกาสพลิกแซงได้ตลอดและ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ย5แต้มต่อ8 แต้มเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วเอาเวลาต่อว่ากันมาช่วยเชียร์กันดีกว่าผมบอกเลยนะ
มันจะกำลังใจอย่างลูกที่เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาลูกนั้นที่ยิงชนเสา
ครับ
อ่า
ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเตะฟุตบอลเล่นฟุตบอลจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าลูกนั้นน้องมันตั้งใจมาก
ถูกต้องคัด
อืม
ตั้งใจ
เน้นอ่ะเน้นที่สุดแล้วอ่ะ
เน้นที่สุดแล้วอ่ะเน้นเท่าที่คนคนหนึ่งควรเน้นได้แล้วอ่ะแต่บอลมันหนีบล็อกแต่มันไปชนเสาอ่ะมันก็เป็นจังหวะฟุตบอลวันนั้นน่ะรูปเกมการเล่นเราไม่ได้แพ้นักเตะเราไม่ได้แพ้แต่เราแพ้ดวง
ถูกต้องครับ เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมูดรวมของทีมชาติไทยในเกม
เข้าใจไหม ใช่
ครับ
ก่อนที่เจอกับจีนนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยบอกว่า
ดีทุกอย่าง
คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ใช่
คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคนดูบอลอาจจะรู้
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ว่าโอ้โหเล่นได้แบบคาร์ดอ่ะคือคาร์
ระบบการเล่น
ดเราอัพขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับมันสูงขึ้นทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งที่อิชิอิเลือกใช้
แล้ว
ครับ
นักเตะชุดดาวรุ่งคือหนึ่งเลยนักเตะเซตเนี้ยที่เล่นนัดแรกเขาเล่นด้วยกันมาบ่อยที่บุรีรัมย์
ครับ
ถูกต้อง
ใช่
แล้วรู้มือกับอิชิอิ
ครับ
คือมีเวลาเตรียมทีมแค่3วันอ่ะคุณต้องใช้นักเตะที่รู้ใจสิใช่ไหม
แล้วสุพนัทเหมือนตานี่ไปเล่นที่ต่างประเทศมานี่คือเราเห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกต่าง
ใช่ พัฒนาขึ้น
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสรีระความฟิตทุกอย่าง
ไปไกล ใช่ใช่ใช่ความเร็วทุกอย่าง
เมื่อก่อนนี้นักเตะไทยเราไม่ค่อยมีความฟิตเดี๋ยวนี้เป็นไง
แต่สิ่งหนึ่งที่สุพนัทควรไปเพิ่มเติมคือความนิ่งในจังหวะสุดท้าย
ครับ
ครับ
นี่แหละคือเดี๋ยวน้องมันก็มีประสบการณ์เดี๋ยวประสบการณ์ก็สอนน้อง
เดี๋ยว
แต่สุดนะ
มันเอง
นัดหน้าพรุ่งนี้ก็ยิงได้
ใช่พรุ่งนี้น่าจะแฮตทริกใครจะ
พรุ่งนี้
ครับ
ไปรู้
ผมว่าเจอกับสิงคโปร์จริงๆแล้วนะถ้ามองภาพรวมเนี่ยไม่ใช่งานยากของเราหรอก
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ก็
ครับ
แต่
ประมาทไม่ได้
ก็ไปลุ้นด้วยดวงด้วยนะเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเตะห่างกันชั่วโมงกว่าๆไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
น่าจะเป็นเกาหลีเตะกับจีนก่อน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็เป็นเราเตะทีหลัง
เรารู้ผลก่อน
ใช่ครับ
เรารู้ผลก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ถ้า จีนแพ้ แต่ดูทรงแล้วถ้าเกาหลีอ่ะ
แต่เกาหลีมันการละครเยอะ
แต่โค้ชเกาหลีออกผมดูข่าวเมื่อสักครู่
โอ้โห
เกาหลีมันการละครเยอะ
นี้โค้ชเกาหลีออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะว่า
ครับ
จะไม่มีการออมมือใดๆทั้งสิ้น
ไม่เชื่อไม่เอาไม่เชื่อมึงหรอก
แต่ว่าซีรีส์เกาหลีนี่ทำให้เราเห็นเยอะนะ
ก็ไม่เห็นเหรอเอเชียนคัพหนีญี่ปุ่น
โอ้โห เออ
โอ้โหอยากเจอไทย
มีญี่ปุ่นเสมอมาเลอ่ะโอ้โห
เออ
คือแบบโอ้วันนั้นเห็นเลยนะเห็นชัดๆเลยนะแต่คือว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น
เออ ใช่ ซีรีส์น้ำเน่าอ่ะ
ไม่ได้เรื่องสิ่งนี้เราเน่าเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เขาทำได้อ่ะ
ใช่ครับ
ก็
เขาทำได้เขาก็ไม่ผิด
มันไม่ผิด
เอาจริงๆนะ
ถูกต้องเขาก็ไม่ผิด
ในมุมมองของคนดูบอลตอนเนี้ยผมจะกลัวอย่างหนึ่งเลยจีนคือประเทศเงินถุงเงินถังในเอเชียเลย
เฮ้ยใจเย็นอยู่ด้วยพูดเนี่ยคุณไปพูดเดี๋ยวงานเข้าคุณนะผมไม่เกี่ยวนะรายการสดนะ
นี่ทัวร์จีนของแท้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
จีนคนจีนฟังไทยไม่รู้เรื่อง
นี่ย้ายมาจากเซ็นทรัลพระราม 9จะมาเข้าเขตคุณแล้วนะตอนนี้ทัวร์จีนเนี่ย
เฮ้ยแต่เราก็ใช้ของจีนเยอะนะ
ไม่ใช้ผมไม่ใช้ของจีนผมไม่ชอบ
เฮ้ยโธ่
คนจีนบ้าอะไรมันแซ่ไหนผิวสีดำไอ้ผิวสีแทนอ่ะมึงแซ่ไหนน่ะ
แฟน ชื่ออะไรนะ แฟน หนานอะไร
เฟนันดินโย
แฟนนันโย
โอ้เฟนันหยวนเหรอไอเวเนอร์โหย
แฟนนันหยวน แล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรนะอารัน
อารัน
อะไรนะ
โอ้อารันส้มติงอ่ะ
อารันแล้วจะ อารันอะไรสักอย่างโอ้โหบราซิลมาเชียว
โอ้ อาซิลมาเลยอ่ะ
ตายคนจีนนะ
ราฟาเอลก็ยังมีอ่ะมึงโอ้โหคนจีนอะไรชื่อราฟาเอลแต่ผมมองว่าเกาหลีก็น่าจะชนะได้
คือเขาแบบ
ครับ
แต่ก็ขอเราให้ไปลุ้นให้เกาหลีชนะสัก 1-0 2-0 ก็ได้แต่เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวทำกันเองเดี๋ยวทีมชาติไทยทำกันเองก็ต้องบอกว่า
และเราก็ทำให้เต็มที่ ทำเต็มที่ นะครับ
คนที่ต้องสมควรลงมาเรียกความมั่นใจก็น่าจะเป็นเจ้าแบงค์แหละแต่ผมเชื่อว่าคำพูดแค่นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของน้องหรอกเพราะว่า
ครับ
ครับ
น้องมันผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
ถูกต้อง
เจ้าโดยเฉพาะแล้วก็สุภโชคสารชาติเนี่ยจากเกม
นี่ ขึ้นทีมชาติจีนให้ดู
นี่ไง
ทีมฮะ
อันนี้ทีมชาติจีน
ผมนึกว่าทีมชาติกาหน้า
ไม่ทีมชาติจีน
มันแลกเสื้อกับประเทศจีนมาเนี่ย
โอ้นี่ตาตีเขาออกจากอาตี
คงจริงเปล่าคงจริง
นะครับ
เฮ้ยมันคนบ้านไหนนี่เฮ้ยมันแลกเสื้อกันหรือเปล่าก็ประมาณนี้
คน จีน คนนี้ชื่ออะไรนะเฟนไอ้นี่อลันสัก
แฟร์นันดิโญ
เฟอร์หนานตวน
อย่าง เฟอ
เฟอร์หนานตวนชื่อถึงโอ้โห
ร์หันทวน ชื่อจีนมากเลยนะครับเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ตามเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ก็ฝากให้กำลังใจด้วยกัน
ใช่ครับ ฝากให้กำลังใจด้วย
ส่วนใครที่มองว่าทีมชาติไทยในเกมก่อนเนี่ยเล่นไม่เต็มที่ไม่สามารถรักษาสกอร์ไม่สามารถชนะจีนได้
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าวันนั้นน่ะไทยเราเล่นดีแล้วแหละแต่
ครับ
ไทยเล่นดีมากไทยเล่นดีมาก
ด้วย จังหวะเกม
จังหวะฟุตบอลพี่นะ
แล้วก็เนี่ยใครจะไปรู้ว่าปฏิวัติคำใหม่จะโดนเปลี่ยนออกผู้รักษาตัวสำรองอาจจะลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเขาต้อง save ตัวให้มากที่สุดชนะสิสงกสินเนี่ยไม่ได้ลงตีสินแดงดาไม่ได้ลง
ใช่ใช่ใช่ นัดนี้ได้ลงแน่
คือว่า มันเป็นเทคนิคของโค้ชอยู่แล้วอย่าว่าโค้ชเลยตอนนี้
ใช่ใช่ แล้วอย่าลืมว่าพี่เจก่อนที่จะมาเข้าแคมป์ทีมชาติกับ BG นัดสุดท้ายเจ็บขาหนีบเล่น
ครับ เจ็บ
เขาเจ็บ
50 นาทีเจ็บขาหนีบใช่มันหาย
มาใช่
เขายัง
นะครับ
ไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่ฟิตเต็มร้อยครับเขา
ใช่ครับผม
ก็ไปเชียร์ด้วยกันนะครับไปร่วมเชียร์กันแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปรอลุ้นนะครับ
เป็นกำลังใจให้ ช้างศึกใช่ครับเจอกันที่สนามครับ
ถึ งแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านรอบนี้นะแต่ผมว่าถ้ามองกันยาวๆเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้ไปได้อีก
ใช่ ไปได้ไกลครับไปได้ไกล
ไปได้อีก4 ปีก็ยังพอได้นะ
ใช่ครับใช่ใช่
ยังพอได้อยู่นะครับแล้วก็โค้ชอย่างอิชิเขาก็ทำทีมค่อนข้างสนุกอ่ะ
ใช่ครับบอล
เราเชียร์บอลเราไม่ได้ดูฟรีไม่ได้ดูเปล่าไม่ได้ดูไปบ่นไปเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
entertain วันนั้น ใช่วันนั้นน่ะเราแพ้ดวงจริงๆฟุตบอลครับคำเดิมพูดถึงเรื่องฟุตบอลคำนี้ต้องมาตลอดเลยทำไม่ได้ก็โดนแค่นั้นแหละฟุตบอลไม่มีอะไรมากก็
ทำเขาไม่ได้ก็โดน มันเป็นอย่างนี้นะ ดวงฟุตบอล
พูดไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนแล้วซ้ำๆแล้วก็ทำไม่ได้
นะครับเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้
ครับ ใช่ครับ
ทีมชาติไทยเราช้างศึกออกลุยสนามกับสิงคโปร์ฝากไปด้วยฝากเชียร์ทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ